ร้านนี้มีชื่อว่า เนื้อล้วนล้วน สาขาเมืองทองธานี เป็นร้านของคนรักปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น พร้อมเสิร์ฟเนื้อวากิวพรีเมียมในราคาหลักร้อย เมนูแนะนำก็คือ เนื้อไทยวากิว ที่มีให้เลือกถึง 3 เซต ประกอบไปด้วยใบพายพรีเมียม เสือร้องไห้ พิคานย่า สันคอพรีเมียม สันในหั่นเต๋า สะโพก แต่ละส่วนคัดมาอย่างดี สไลด์บางพอดีคำ ทานง่าย รสชาติดีสุดๆ ทามาจิ striploin A3 คุโรเกะวากิว ribeye A4 เนื้อซานุกิ olive วากิว striploin A4 และคาโกชิมะ chuck loin A5 ทีเด็ดคือ น้ำจิ้มที่มีให้เลือก ทั้งน้ำจิ้มบาร์บีคิว พอนสึยูสุ น้ำจิ้มแจ่ว และที่ขาดไม่ได้ พริกไทยกำปอด จากกัมพูชาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพริกไทยที่ติด1 ใน 3 ของโลก และเกลือหิมาลายัน ฟรี อยากรู้ว่าเด็ดขนาดไหน ไปลองกันเลย
เราควรจะเริ่มจากเนื้อส่วนไหนก่อน
จ้า
เริ่มจากที่เป็น A3 ก่อนแล้วกันครับผม
โอเค
อันนี้จะเรียกว่าทาจิมะวากิวครับ เป็น A3 ครับผม เป็นเนื้อนำเข้ามาครับผม เป็นเนื้อญี่ปุ่นครับ
โอ้โห คือเนื้อมันนุ่มมากอะแล้วพอไปแตะกับไอ้เกลือนะเกลื
เกลือหิมาลัยชมพูกับสีดำครับผม
อฮิมาลัย ชบูเนี่ยมันก็มีเค็มๆนิดๆนะคุณบอกนะชิ้นต่อมาดีกว่า
ชิ้นต่อมาจะเป็น A5 ครับผม ที่เป็น A5 ที่นุ่มขึ้นมาหน่อยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า secondary cut ครับผม จะเป็นคัต2คาโกชิมะ A5 ครับผม จะเป็น chuck roll ครับ ส่วนสันคอครับผม
อ๋อสันคอ เหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์มันเหมือนมันละลายเข้าไปในปากเลยอ่ะ
จะในถาด A5 จะมีวาซาบิดองด้วยนะครับผม กินคู่กับตัวเนื้อครับผม
กัดลงไปนะ แม่กลิ่นหอมของเนื้อที่มันโดนความร้อนนะพ่อ
ใช่ใช่
แล้วมันก็ไปเจอไอเนื้อที่นุ่มกว่า ก็คือไอเนื้อที่มันยังไม่ได้สุกดีอ่ะ แล้วน้ำมันมันกลวงกันอ่ะ
คือมันนุ่มจริงนะมันนุ่มจริงๆนะมันนุ่มแบบบอกไม่ถูกแต่มันนุ่มมันนิ่มมัน
<laughs> ต่อไปดีกว่าค่ะ
ต่อไปจะเป็นตัวคุโรเกะครับผมตัวนี้จะเป็น A4 ครับผมเขาจะเรียกว่าตัว prime cut ครับผมตัวนี้จะเป็นส่วน ribeye ครับ
โอ้ยชิ้นนี้รสหนูว่าจะถนัดแบบนี้ แบบไม่ต้อง ฉ่ำมากนี่หนูชอบแบบให้มันแทรกๆสวยๆแบบนี้ไม่ชอบอะไรมัน
เราต้องมีติดมันนิดหน่อย
อันนี้จะเป็นวาซาบิดองที่เขาบอกว่ามันวางแนวแล้วมันจะเลิศ
อย่าอิจฉาอย่าอิจฉา ทางบ้านอย่าอิจฉาครับ อย่าอิจฉาเด็ดขาด
มันเริงระบำไหมพ่อมันเริงระบำในปากนะมันยั่วไหมโอ้มันเด้งดึงเหรอพ่อมันเด้งดึงโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยอายเมียไหมหรืออายประชากรที่อยู่ทางบ้านไหมแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้
ตัวนี้จะเป็นไทยวากิวครับผม
มันจะลดขนาดไหนต้องมาอยู่ในปากแน่จ้า
ใช่
ไปพ่อ
จัดมาสิครับขออนุญาตนะ
อันนี้ดูรส
ขออนุญาต
มันต้องแต่งตันละว้าว
อันนี้จะ เป็นส่วนเสือร้องไห้ครับผม
โอ้ยกระเด็น
ของ
ตากิมา
ปิงปองน่ากินว่ะ เราไปโปะที่ข้าวอ่ะเป็นไง
ไม่แย่เลยอร่อยมากด้วย โอ้ยรับกับลิ้นมาก รับกับลิ้นเลย ไม่แย่
เฮ้ยโอเคนะ
คุณอาจจะเป็นว่าดูลายดิอ่ะทุกคนมาดูลายนี่ แล้วมันโดนเข้าไปนี่อันนี้ขอเป็นน้ำจิ้มแบบบาร์บีคิวนะครับ เอาจริงนะ ไปญี่ปุ่นมาก็เลิศก็บ่อยนะแต่ประเทศปิดแบบนี้พ่อ มาเมืองทองค่ะ
แต่ปิงปองเรายังไม่ชิมอันนี้
เอ้าอันนั้นอะไรอ่ะยังไม่รู้หรอว้ายขอหน่อย
ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของทางร้านครับผมตัวนี้จะเป็นซานุกิ olive วากิวครับผมตัวนี้จะเป็นเนื้อตัวที่จะให้น้องวัวทานผลมะกอกก่อน400 วันก่อนนำมาเชือดครับผม
ฮะ อะไรพ่อ
ปิงปองกิน นี่ก่อน มันแตกในปากอ่ะ เห็นด้วยใช่ไหม เนี่ยเราไม่ได้จิ้มอะไรเลยนะ
ร้านเนื้อล้วนๆเมืองทองธานีตั้งอยู่ที่ตลาดบุญเจริญเมนูแนะนำก็จะมีเซตเนื้อไทยวากิวราคาเริ่มต้นที่289 บาททามาจิ striploin A3 80-100 กรัมราคา219 บาทคุโรเกะวากิว ribeye A4 170-200 กรัมราคา650 บาท สานุกิ olive วากิว striploin A4 470 บาทต่อ 100 กรัม และคาโกชิมะชักรอย A5 150 กรัม 550 บาท ร้านเปิด 5 โมงครึ่งจนถึง 5 ทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์ อร่อยคุ้มแน่นอน รายการไส้กิ่ว รับรองเลยครับ